อ่ะกลับมาดูตอนที่ 7 นะครับ ในเรื่องของ PROXMOX เวอร์ชัน8.1 นะครับ ตอนที่ 7 เราจะมา overview กันในส่วนของตัว GUI หรือ Graphic User Interface ว่าในหน้าต่างของตัวกราฟิกเนี่ยทาง PROXMOX เนี่ยเขาเตรียมอะไรไว้ให้เราได้ดูได้ใช้บ้างนะครับ ในตัวสไลด์ก็จะไม่มีอะไรนะครับ ไปดูที่ตัว lab demo หรือตัวระบบจริงเราเลยนะครับ ก็จะอยู่ ในกรณีที่เราล็อกอินเข้ามาในส่วนของ PROXMOX อันนี้ผมกลับมาที่ PROXMOX ตัวที่ 01 นะครับ กลับมาเพราะว่าเราติดตั้งลงเสร็จแล้วตัวจะเข้า Access PROXMOX 01 หรือ 02 เนี่ยก็มีค่าเท่ากันนะครับเริ่มต้นเนี่ยเราต้องทวนกันอีกทีหนึ่งว่านะครับ ถ้าใครยังจำได้ในตอนแรกๆที่เราได้พูดถึงไปเขาบอกว่าตัว PROXMOX เนี่ยจะมีหน้าตัวเราเรียกว่ากราฟิกนะครับ โดยที่เราจะสามารถ access นะครับ ตัวที่เป็น web base เนี่ยได้ผ่านทางพอร์ต 8006 อย่างนี้นะฮะ 8006 นะครับ และนะครับข้อดีอีกอันหนึ่งของตัว PROXMOX เลยก็คือว่าในกรณีที่เราเข้าหน้าตัว GUI ของเขาแล้วเนี่ยตัวที่เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการนะครับตัวเราเรียกว่าการบริหารจัดการคลัสเตอร์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปลงนะครับย้ำอีกทีนะ PROXMOX เขาเคลมว่าไม่จำเป็นต้องไปติดตั้งตัว tool ที่เป็นระดับ Management นะครับ ถ้าผมเคยเปรียบเทียบไปแล้ว ถ้าเป็น VMware ก็คือตัว vCenter นะ PROXMOX ไม่ต้องติดตั้งเครื่องมือในลักษณะคล้ายๆกับตัว vCenter เพราะมันจะ build in เข้ามาอยู่ในตัวเขาเรียกหน้าต่างของตัว PROXMOX GUI เรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่าเขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะเข้าตัว PROXMOX เนี่ย สมมุติว่าคุณมี 3 ตัวนะครับ มี PROXMOX 3 ตัว คุณจะ access PROXMOX 01 PROXMOX 02 PROXMOX 03 ก็ได้เข้ามาในหน้าต่างเนี่ย และคุณ enable ตัว cluster เข้ามาใช้งานนะครับ คุณ manage config ค่าอะไรใหม่ๆ ให้กับ PROXMOX ที่สมมติ let's say ว่าคุณกำลัง access เข้า PROXMOX 03 แล้วกัน แล้วคุณก็ไป config เกี่ยวกับเรื่อง cluster เปลี่ยนค่า config อะไรต่างๆใน cluster เนี่ยนะครับ เจ้าตัวค่า configuration ที่เราเปลี่ยนไปณเวลานั้น มันจะ real time replication นะครับ real time replication ก็คือมันจะ rep ค่าที่ครับที่เปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ ไปสู่ตัว PROXMOX Server ตัวอื่นๆ แบบทันทีทันใด คือ real time แบบทันทีทันใด หรือในภาษาของทางศัพท์เป็นทางการเขาเรียกว่ามันคือ multi master นะครับ multi master นะครับ ในกรณีในคำนี้เราก็มีได้การศึกษากันไปแล้วในส่วนของที่เป็น ใน part ของตัว Active Directory ของ Windows Server ที่เป็น Domain Controller นะครับ ตัว Database ของตัว Active Directory เนี่ยจะเป็น Multi Master เหมือนกัน นะครับ อ่ะก็เท้าความไว้ตรงนี้ ทีนี้เราจะมาดู Overview ว่าเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรา Access ผ่านมาทาง Web Base ที่เป็นพอร์ต 8006 เราก็จะเข้ามาเห็นในหน้าต่างนะครับ ในเราจะไปดูทีละส่วนแบบรวดเร็วนะครับ เราไม่เว่นเวอร์มาก เพราะว่า ในกรณีของเรื่องของทฤษฎีเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสนุกนะครับ แต่เราจำเป็นต้องรู้นะครับ เพราะนั้นเรามาจะมาดูที่ตัวบนสุดก่อนเลยนะครับ ก็คือตัว tab bar ตรงนี้นะครับ บนสุดเนี่ย บนสุดเขาบอกว่ามันจะเป็นเครื่องมือนะครับ อันดับแรกก็จะบอกว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่บน Proxmox VE นะครับเวอร์ชัน8.1.4 นะครับ Document นี่อันนี้ผมชอบในนะเป็นคนชอบอ่าน Document นะครับ และ ถ้าเราลงเสร็จเราคลิก Document ตัวเนี้ย มันจะง่ายเลย ย้ำนะครับ มันจะง่ายเลยคือมันจะมี Document เกือบทุกเรื่อง ไม่ใช่เกือบทุกเรื่องของตัว Product เนี้ย นะครับ เช่นตัว PVE Admin Guide เนี่ย มันจะมีทั้ง .pdf .html .epub อะไรเงี้ยนะครับ แล้วแต่ว่าใครชอบอ่านแบบไหนถ้าผมชอบอ่านผมก็ดาวน์โหลดตัว PDF ลงไป ซึ่ง เนื้อหาที่ผมเอามาทำเป็นวิดีโอคลิปให้ท่านที่ฟังอยู่เนี่ย ผมก็ เอาอ่านจากตัว guideline ของตัวที่เป็น PVE Admin Guide เนี่ยแหละครับ นะครับ แต่ไม่ได้เอามาแบบ100%ทุกเรื่องนะครับ เอาจับจุดที่เป็น key สำคัญ เพื่อให้เราใช้งานเป็นใช้งานได้ config เป็น config ได้นะครับ ส่วนที่เป็น detail ในเรื่องของส่วนที่เป็นแอดมินลึกๆ ที่ base ลึกๆเนี่ย ในเรื่องที่เป็นแตกยิบแตกย่อยลงไปเนี่ย ท่านก็ต้องไปอ่านเองอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นใครถ้าเกิดลงเสร็จก็ลองดาวน์โหลดไปอ่านกันดูนะครับ ส่วน individual นะครับ individual chapter ก็คือเป็น chapter เป็นเรื่องๆไปคำว่า individual คือเรื่อง หัวข้อหรือบทแต่ละเรื่องเฉพาะเรื่อง เช่นใครอยากอ่านลงลึกเรื่องของ HA นะครับ ก็ดาวน์โหลดตัวนี้ไปอ่านนะหรือคลิกไปที่ลิงก์นี้นะครับ มันก็จะมีมาเรื่อง notification เรื่อง Proxmox Container Toolkit เรื่อง Proxmox Cluster อะไรเงี้ยที่เป็นCluster File System นะครับ เราอยากลงลึกเราก็อ่านตรงนี้ เรื่องของ Proxmox Firewall อย่างนี้ เราอยาก config เรื่อง Firewall เราก็อ่านตัวนี้ ถ้าเราเป็นแอดมินที่ต้องการเป็น Expert Proxmox เราก็สมควรอ่านนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของตัว Deploy Hyper Converged Ceph Center เนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของ Storage Cluster ที่เป็นระดับ HCI นะครับ อย่างนี้เป็นต้น มันก็จะมีอ่านนะครับ ก็จะมีทุกเรื่องแหละครับของ Product เขานะ แล้วถามว่าเราไปหน้าเว็บไซต์เราก็มีหน้าเว็บไซต์เขาก็มีครับ แต่ว่าถ้าเราลงเนี้ยเขาแยกเป็นหมวดหมู่ให้อย่างเงี้ย ผมว่ามันดูง่ายกว่านะครับ ก็ว่ากันไปนะฮะ แล้วก็ตัวที่เป็น ตัวนี้เป็น manual page นะครับ มันก็จะ มีแบ่งเป็นตัวนี้ก็โทษทีเป็น command line นะครับ interface หมายความว่าถ้าท่านจะทำงานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ HA แล้วไม่อยากใช้กราฟิก บอกว่าเราเป็นคนชอบ command ก็นี่เลยครับ ก็ไปอ่านตรงนี้ แล้วเขาก็จะแนะนำเรื่อง command ไว้ให้เรานะครับ เนี่ย นะมันก็จะมีก็ใครถนัด command ก็มาอ่านตรงตารางนี้เลยนะครับ เป็นต้น โอเคนะ ก็ถือว่ามารีวิวแบบพอสังเขปนะครับ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของตัว document เรามาดูด้านบนต่อ แล้วก็จะมีตรงแท็บที่เป็น create VM นะ create VM ก็แน่นอนครับ พูดก็ชัดเจน เราต้องการสร้าง VM ไว้ใช้ VM ไว้ใช้งาน เราก็มา create ตรงนี้ แต่เราจะไม่ได้ตรงตอนนี้เราจะยังไม่สร้าง เราจะมาแค่ overview ว่าอะไรอยู่ตรงไหนเอาไว้ทำอะไรนะครับ create CT CT คือ container ครับ และนอกจาก create VM ได้แล้วก็ create container ก็ได้ตรงจากตรงนี้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น account นะครับ ก็จะเป็น account ผมล็อกอินมาด้วย root นะครับ ด้วย ที่เป็นตัวการ authentication แบบ local ของเขาก็คือแบบ PAM PAM นะครับ ทีนี้มันก็จะมีเรื่องของ my setting มี password มี two factor authentication สามารถ set two factor ได้เห็นไหมครับ เรื่องของ color theme สมมติว่า color theme อยากเปลี่ยนเป็น dark สมมติผมชอบ dark ผมก็เปลี่ยนเป็น dark apply นะครับ มันก็จะเป็น dark theme ให้ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็รีวิวรูมมาเปลี่ยนภาษาแล้วก็log out นั่นคือจบไปในส่วนของข้างบนนะครับ ลงมาดูทางซ้าย ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว ผมจะเรียกว่าตัว Object แล้วกัน มันจะเป็น hierarchy ลงมานะครับ ในส่วนที่เป็น Data Center มันจะเขียนให้เลยนะครับ ในกรณีเป็น Proxmox แต่ถ้าใครอยู่ในสายของตัว VMware เวลาเราติดตั้ง vCenter เนี่ย เราต้องไป create Data Center เอง แล้วก็ต้องไป create Cluster เองอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ส่วนของ Proxmox มันจะ create Data Center มาให้เลยนะครับ ที่เป็น Virtual Data Center และตอนนี้มีอยู่1 node นะครับ สังเกตว่าตัว node เนี่ยอยู่ภายใต้ Data Center เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ อยู่ภายใต้ Data ตามมันจะเป็น hierarchy ลงมา และในตัวที่เป็นProxmox Server ก็จะมีตัว local ที่เป็น local network นะครับ local data store local data store มี 2 แบบที่เป็นlocal นะครับ local เป็นธรรมดากับ local LVM เดี๋ยวเราก็ไปแตกกิ่งกันในเรื่องของ storage อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเอาแค่รู้ในเรื่องของภาพกว้างๆก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปวิดีโอก็จะยาวมาก ถ้าเราจะโฟกัสลงลึกไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเอาเป็นภาพ overview ของเรื่องของ graphic interface ก่อน ส่วนตัวที่เป็นตัวนี้เราเรียกว่าเป็นเราเรียกว่าใช้คำว่าเป็น content เป็นหน้าต่างของตัวเนื้อหานะครับ เช่นเราอยู่ที่ระดับไหน เช่นเราอยู่ระดับ Data Center มันก็จะมีตัว content นะตัว content ให้ใช้ประมาณนี้ เครื่องมือให้ใช้ประมาณนี้ ก็จะทำเรื่องของ cluster ได้นะครับ Summary ก็เป็นภาพรวมนะครับว่าตอนเนี้ย Data Center เนี่ยนะครับ status ก็คือปกติดีนะครับ แต่ยังไม่มี cluster นะ no cluster เห็นไหมครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้าง cluster นะครับ ยังไม่มี cluster นะครับ มี node อยู่1 node ออนไลน์อยู่นะครับ virtual machine ยังไม่มีนะ เป็นศูนย์หมดนะครับ เรายังไม่ได้สร้างคอนเทนเนอร์ก็ยังเป็นศูนย์เห็นไหมครับ ก็ไม่ ผมจะรีวิวแบบเร็วๆนะครับ เพื่อเป็น ไม่ให้เราขาดตกบกพร่องในเรื่องของตอนนี้ไป เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปลึกๆก็อาจจะมีบางคนเอ้ยทำไมไม่เห็นบอกเลยว่าตรงไหนใช้อะไรอย่างไรนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่มี ผมในมุมมองผมก็ยังไม่ได้เป็น key หลักๆ ของตัวความรู้มากนัก แต่ก็ต้องรู้ไว้ครับ ก็จะมี note note คือเรา take note ได้ เราเป็นแอดมินจะ take note อะไรก็เรื่องของเรา cluster cluster ก็ยังไม่มีครับ มันบอกว่าตอนนี้ no cluster เป็น stand alone node อยู่นะครับ no cluster define ยังไม่ได้กำหนด cluster นะครับ เรื่องของ Ceph ก็จะเป็นเรื่องของตัว จะต้อง install นะครับ เป็นเรื่องของตัวนี้จะเป็นเรื่องของตัว storage คล้ายๆ vSAN นะครับ เป็นเอา storage ของทุกๆ node มารวมกันนะครับ โดยใช้ที่ตัวซอฟต์แวร์ที่เขาเรียกว่า Ceph Storage เราจะต้องติดตั้ง Ceph ซะก่อน เรายังไม่ติดตั้งตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันทีหลัง เรื่องของ option ก็เป็น option ที่เรื่องบอกว่า keyboard layout everything email โน่นนี่นั่นนะครับอะไรก็บ้าที่เป็น option ของตัว Data Center นี้นะครับ ก็จะไม่มีนัยยะอะไรนะที่ผมดูนะครับ ก็จะเป็น information เรื่องของ storage แน่นอน ตอนนี้มี storage อยู่สองตัวคือที่เป็น local นะครับ ที่เป็น local กับตัวที่เป็นLVM นะครับ และ LVM เนี่ยเป็นแบบ thin ด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปศึกษากันต่อยอดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หัวข้อ backup เนี่ยแน่นอน backup ก็เรื่องสำรองข้อมูลนะครับ ก็ทำการ add backup ตารางเข้าไป ตาราง backup จะเป็น schedule ทุกวันทุกคืน ทุกอาทิตย์ทุกเดือนอะไรก็ว่าไปนะ replication มาดูเรื่องของ replication ว่าสมมติใน cluster นะมี cluster มี node หลาย node replication ปกติดีไหมมี error อะไรไหมเดี๋ยวมันก็จะโชว์ตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีเนื่องจากว่าเป็นเรื่องเรายังมีแค่ node เดียว แล้วก็เป็นการลงแบบเบเบมากๆเลยนะครับ ยังไม่ได้มี config อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยังไม่มีเรื่องของ replication message อะไรให้เรานะครับ ส่วนของ permission ก็แน่นอนครับ permission คือการบริหารจัดการนะจะเป็น user จะ add user ไหมมี API token ไหมมี two factor เรื่องของการ set ตัว set group ไหมนะครับ มี pool มี role คือหน้าที่ แล้วก็ realm คือขอบนะในเรื่องของการที่จะ authen เข้ามานะครับ ก็อย่างที่บอกเรายังไม่แตกรายละเอียดไปนะครับ คนที่เป็นแอดมินก็ไปอ่านต่อเอาเองนะครับ แล้วก็เรื่องของ HA นะครับ HA เป็นไงบ้างขยายออกมาดูซิ HA ก็ยังไม่มีอะไรมาก เพราะว่ายังไม่มี cluster HA ก็ยังไม่มีไม่ถูก enable ใช้ SDN Software Defined Network นะก็จะมีโซนมี VNet เนี่ยฮะก็คือเรื่องของ Network ถ้าเรามาดูนะครับ ซึ่ง Virtual Net ก็ยังไม่มีนะครับ มีโซนมียังโซนก็ยังไม่มี Option Option ก็เซตเรื่องของตัว หลายเรื่องนะ DNO DNS อะไรพวกนี้เห็นไหม DNS IPAM นะครับเรื่องของ IP address การบริหารจัดการ IP address IPAM แล้วก็ตัว container something Jingle Bell เข้ากันนะครับ แล้วก็เรื่องของ ACLE ก็คือตัวนี้เรื่องของ certificate นะครับ แล้วก็ firewall ก็สามารถบริหารจัดการได้เอาง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็เพียงแต่ว่าถ้าเราอยู่ที่item ไหนไอเนื้อหาตรงกลางเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป เช่นเราอยู่ระดับที่ Data Center มันจะมี tool ให้ใช้ประมาณนี้ ถ้าเราอยู่ที่ระดับตัว host หรือตัว Proxmox Server มันก็จะมีเนี่ย tool มา มันจะมี shell มา อันนี้ผมชอบนะครับ ก็คือมี shell โผล่มาเราคลิกเข้าไปเนี่ยเหมือนกับเรา login เข้าไปที่ตัวProxmox Server ด้วยSecure Shell นะครับหรือเข้าไป command แต่ในที่เนี้ยมันเมนูนี้มันเรียก shell เราก็สามารถคีย์ตรงนี้ได้เลยครับ อันนี้สะดวก อันนี้ดีนะครับ ไม่ต้องไปเปิด Secure Shell อะไรทำจริงๆกับเบลสามารถ shell ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของเห็นไหม System ว่า Proxmox ตัวนี้มี System มี Network มี DNS มี Host มีอะไรเรื่องของ Time เป็น set time หรือยังนะครับ set NTP หรือยัง มีเรื่องของการทำอัปเดตนะครับ อัปเดตว่า ตอนนี้ตัว Proxmox ของเราอ่ะเป็นเวอร์ชันนี้มันมีpatch มีอะไรมาก็ต้องเข้าเมนูอัปเดตลงไปนะครับ config firewall ในระดับที่เป็น firewall ระดับที่เป็น host อย่างนี้เป็นต้นนะระดับ disk ก็จะมิดเป็น L LVM LVM thin directory ZFS เดี๋ยวไปว่ากันนะ แล้วก็ Ceph เห็นไหมครับ Ceph ก็จะมีเรื่องของที่ตัวนี้ก็จะเป็น storage ในระดับที่เป็นเขาเรียกว่าstorage ที่ คล้ายๆกับ HCI นะครับ อย่างนั้นต้องเอาตัว Ceph เข้ามาร่วมด้วยถึงจะเป็น HCI Replication ก็เหมือนนั่นแหละก็คือตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวเนี้ยมีการ rep ไปเซิร์ฟเวอร์ตัวอื่น หรือเซิร์ฟเวอร์อื่น rep มาที่ตัวนี้มีปัญหาอะไรไหมมันก็จะดูตรงนี้ได้ในระดับตัวเขาเรียกว่าดูระดับเซิร์ฟเวอร์นะครับ Task History ก็ไม่มีอะไร ก็คือดูว่ามีเนื้องานอะไรที่ทำไปที่มันทำไปแล้ว หรือใครมาทำอะไรนะหรือ root เนี่ยตอนนี้มีแต่ root ใช่ไหม root มาทำอะไรนะก็ root เปิด shell ตะกี้เห็นไหมมันก็จะเก็บ log เอาไว้นะครับ Task History แล้ว Subscription ก็คือเป็นตัวบ่งบอกว่า ตัวเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยได้ซื้อได้มี key subscription หรือยังของผมเนี่ยใช้เป็นแบบเล่นฟรี มันก็บอกว่าไม่มีนะ this is no subscription key นะ ก็คือไม่มีนั่นเองนะครับ ก็คือเราเอามาเล่นลองเอามาเล่นแบบทำแบบ demo ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่2นะครับ ก็ตรงนี้เป็นแบบเขาเรียก object เป็น hierarchy ลงมาใครอยู่ภายใต้ใครมันก็จะเห็นเป็น hierarchy ลงมานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวเนื้อหาของตัว tool ในแต่ระดับเลเวลนะถ้าเรามาคลิกที่ตัวlocal network เนี่ยนะมันก็จะไม่มีอะไรให้เล่นมากเห็นไหมครับ มันก็จะเหลือแค่นี้ ระดับที่ดิสที่เป็น local disk ก็จะเหลือแค่นี้เห็นไหมครับ มันก็จะท่านก็ไปดูก็ดูไปพอเป็นสังเขปนะแต่ให้รู้กว้างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรามารีวิวหมดแล้วนะหน้าต่างที่ 3 ก็จะเป็นหน้าต่างขยายตรงนี้จะเป็น status ของแต่ละเครื่องมือ backup ให้ทำอะไรนะ ISO image มีหรือยังยังไม่ได้อัปโหลดขึ้นไปอะไรก็ว่าไปนะครับ จะอัปโหลดจะดาวน์โหลดขึ้นไปได้ อันนี้ก็คล้ายๆกับในตัวของ ดิสของตัว ESXi หรือ VMware เหมือนกันนะครับ ก็สามารถจะอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปได้เอาไว้ใช้งาน อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะก็จะมีอยู่นี้หน้าต่างหลักๆ ก็จะมีอยู่ 3-4 หน้าต่างหลัก แล้วก็สุดท้ายก็คือตัว log ที่เป็น cluster log task log อะไรพวกเนี้ยนะครับ ตัวนี้เป็น task log ก็เหมือนกับดูที่เราดูใน task ตะกี้ว่าถ้าเราดูในระดับเซิร์ฟเวอร์นะครับ มี task history ทำอะไร ตัวนี้ก็แสดงคล้ายๆกัน แต่ว่าจะเหลืออยู่แค่ประมาณ 5 recent task นะของ VMware ก็ใน vCenter ก็จะมี recent task อย่างนี้เหมือนกัน เพราะว่าจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้าง หรือใครมาทำอะไรไปแล้วบ้าง เราสามารถดู log ย้อนดู log ตามนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพกว้างๆในส่วนของตัวที่เป็น GUI overview ผมจะขอจบไว้เท่านี้แหละ เพราะเวลาเราเรียนรู้ไปเนี่ยแอดมินไปอ่านเองได้หมดอยู่แล้ว มันต้องไปทดลองเล่นทดลองใช้อยู่แล้วพวกนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรา lab demo ไปเนี่ยมันแตะส่วนไหนเราก็ค่อยไปพูดส่วนนั้นดีกว่า จะได้สนุกกว่า เพราะนั้นตอนนี้ขอเป็นแค่ overview นะครับว่า GUI เนี่ยมีอะไรให้ดูบ้าง และเราจะ create VM container เนี่ยมันอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ เพราะนั้นตอนนี้จะไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวดูกันอีกทีในตอนต่อไปว่า เราอาจจะได้ไปลึกมากขึ้นไปเรื่องของการสร้างทำมีตัว Proxmox สามตัวสี่ตัวห้าตัวก็ว่ากันไป แล้วก็สร้าง cluster มาใช้สักทีนะครับ แล้วก็จะได้ดูความสามารถในเรื่องของตัว cluster ของมันว่ามีอะไรให้ใช้บ้าง มีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนบ้างอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นก็ว่ากันในจิ๊กซอว์ต่อไปนะครับ ตอนแรก ๆ ก็จะเป็นง่ายหน่อยนะแต่ง่ายแต่ก็เป็นเรื่องของหลักการที่ดี ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าทิ้งหลักการไม่ใช่ทำเป็นแล้ว ตอบเรื่องของหลักการและเหตุผลไม่ได้เลย มันก็จะไม่ครบองค์ความรู้ที่เป็นทั้งสองเสาด้านความองค์ความรู้ทางด้านทฤษฎีและปฏิบัตินะครับนั้นขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเราเจอกันทีในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ